ต้อนรับเข้าสู่ Roblox นะครับ และนี่คือ map ที่มีชื่อว่า Hide and Seek หรือว่าภาษาไทยนั่นคือ ซ่อนหานั่นเอง อ่ะ โอเค เรามาเลือกกติกากันก่อน กติกาก็คือ ติดเชื้อ ถ้าโดนจับก็ติดเชื้อซะกลายเป็นซอมบี้ โอเค หลังจากนั้นเรามาดู map กันครับ map ที่เราจะต้อง เล่นซ่อนหาคือ map อะไรเนี่ย ห้องปฏิบัติการ โดนแน่ๆเอาละครับ ทีนี้ใครจะเป็นคนหาล่ะ ไหนดูซิ ขอดูหน่อย ปึ๊ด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  random นะฮะตอนนี้ หวยออกที่ โอเค เบคอนเจรบ50อีกแล้ว มา หลังจากนี้เราจะต้องไปก่อนละจ้า เด้งก่อนครับทุกคน เด้งอีกทีหนึ่งเป็นไงเล่าโอ้ยสุดยอด ตอนนี้นะครับต้องหนีจากเจ้าเจรบ บึงให้โอ้ยบึงให้ ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวไหนล่ะ บึงให้นี่ไงล่ะปึ๊บอ้าวไม่ได้ว่ะ แถมกดดันกด Caps Lock อีกบ้าบอและจอจี้ ไปแล้วตอนนี้วิ่งครับ วิ่งแบบไม่คิดชีวิต บึงก็ให้ไปไหนแล้วเนี่ย อะไรเนี่ยอ๋อมีนี่ด้วย บึ้งก็ให้โอ้โหไปไหนโอ้ยโคตรโหดสวัสดีครับเบคอนอยู่ด้วยคนอะไรกันเนี่ย ครับเหลือ8 วิ โอเค นี่ปึ๊บปืนใหญ่เราใช้ปืนใหญ่ก็เคลมได้อีก10เพชรนะครับโอเคตอนนี้เราต้อง มีเวลาหมด180 วินาที ในการที่จะหลบหนีจากเจ้าเบคอน ตอนนี้อยู่ห่างจากเรานะครับประมาณ90 ฟุต 88 ด้านซ้ายล่างนะครับจะมีระยะในการบอกว่า คนหาอยู่ห่างจากเราเท่าไหร่นี่เรายิ่งหนียิ่งไกล นี่110 กว่านะครับถ้ามันมาใกล้ๆตัวเลขจะลดลงมันจะบอกเราเลยว่าตัวเลขกำลังลดลงตอนนี้ก็ตัวเลขกำลังลดลงอย่างรุนแรงครับ78 77 76 74 73 71 68บ้าละ ไม่น่าจะรอดแล้วไปดีกว่าฟึบไปดีกว่าครับตอนนี้ทุกคน31 30 28 26 22ไปครับบึงให้ปึ๊บ20ลงไปอีกทีนึงโอ้โห หลบไปหลบมา ตอนนี้หลบกันกระจุยกระจายรับ42 37 31โอ้โหทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ19 18 17 16 15 10เด้งไปก่อนตอนนี้ปึงก็ให้21 22 25 28 26 30เด้งกันอีกทีหนึ่งเป็นไงเล่าเพื่อนๆไม่ไหว54 55ไปแล้วตอนนี้ โอ้โห ถือว่าต้องทำระยะนะครับหนีห่างหนีห่างโอเคหลักร้อยเป็นดีหลักร้อยเป็นดี หลักร้อยเป็นดีโอเคเดี๋ยวก่อน133ละ135ละ แอบแถวนี้ก่อน140เหลืออีก87ถ้ามันเข้ามาใกล้นี่บอกเลยว่าโกยเถอะโยม133 132 131 128 125เฮ้ยตอนนี้ยังไงดี โอเคยังไกลอยู่ยังไกลอยู่ ยังไกลอยู่ยังไกลอยู่132ยังไกลอยู่ โอเคใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งดิ้งด่องได้นะครับ แล้วก็ติดตามมาได้เลยใน YouTube Awake นะครับแล้วก็ Facebook Page Awake Game รวมถึง TikTok ด้วยนะ ให้กำลังใจกันด้วยโอเค137ยังไวอยู่โอเคผู้หาที่ใกล้สุดคือเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วชิปเป่งแล้วเด้งไปนู่นแล้วครับตอนนี้ฟิว เฮ้ยมาทำไมตรงนี้ บาบอ80 86 87 89 91โอเคเหลืออีก30กว่าวิ น่าจะรอด อย่าลืมติดตามมาได้ใน TikTok ด้วยนะครับ TikTok แล้วก็มีไฮไลท์ กดได้กดมีอะไรกดให้หมดนี่สนับสนุนกันไปเฮ้ยอะไรเนี่ย45 50 40กว่าไปแล้วตอนนี้วิ่งครับ แล้วมันใกล้เข้ามา มันใกล้เข้ามาแล้วทุกคนปึงให้โอ้ยไปแล้ว22บาบอนะจอจี้9 8 7 6 5 4 3 2 1ปึ๊บอุ้ยเกือบไปอุ้ยติดบาบอนะมีนาทีสุดท้าย บาบอไม่รอดโอ้ย เจ็บใจยิ่งนักแค่วินาทีเดียวเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าแค้นนี้ต้องชำระแค่วินาทีเดียว ไม่เป็นไร ไหนมาต่อสิอ่ะเลือกกติกานะครับ แหมเมื่อกี้วินาทีสุดท้ายเลยนะโหสุดยอดไปเลย เอาอีกแล้วติดเชื้ออีกแล้ว เหมือนเดิมเลยคราวนี้ใครจะเป็นคนแพร่เชื้อ เรามาดูกันดีกว่า อ่ะเลือกแผนที่ก่อนเราจะไปลุยกันในแมปไหน ไหนดูสิ เอาละไงเกม arcade นี่ ร้านเกม และใครจะเป็นผู้โชคดีหวยจะออกที่ใครใครจะเป็นซอมบี้ ปึ้งเอาให้โบะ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 เลยเราไปแล้วแน่นอน 14 YUIWSO อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้แหละไอ้เจ้าตัวนี้เป็นซอมบี้หมวกแดงต้องจำไว้ ไปแล้วครับตอนนี้ เด้งก่อนใครไปก่อนเพื่อนสุดยอดเก็บเหรียญด้วยระหว่างนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ฟึบ ข้างบนมีอะไรไหนดูซิ เด้งไป เด้งไปโอเคเก็บเหรียญก่อน ด้วยความงกของเราฮ่าฮ่าขึ้นไป เด้งขึ้นไปอีกโอเค เด้งขึ้นไปอีกให้สูงขึ้น ตอนนี้อยู่บนชั้นที่มีชีสวางนะครับ อีก25วิ ไหนดูซิว่า มันจะมาหรือเปล่าอย่างน้อยเรามีเครื่องหมายบอกเรามีมาตรวัดบอกว่าถ้ามันมาใกล้ เราจะรู้เดี๋ยวหาทางหนีที่ไล่ดี9 8 7 6 5 4 3 2 1มาแล้วครับตอนนี้96ฟุต ห่างจากเรา96ฟุตดูเหมือนมันจะหยุดนิ่ง ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เรามีเวลาทั้งหมด169 160กว่าวินะครับตอนนี้อุ๊ย ตอนนี้มันอยู่ห่างจากเราประมาณ132ฟุตนะครับ ไม่เป็นไรให้มันห่างเข้าไว้ อย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ใจมันหวิว ละครับนาทีกากานี่แหละ ไม่ใช่นาทีกว่าๆสิ2นาทีกากาสิอุ้ยมันทำไมมันมาใกล้แล้วอะ มันมาใกล้แล้วมันก็ไกลออกไป ใกล้และไกลออกไป เดี๋ยวนะ87ฟุต87ฟุต โอเคเฮ้ย68 50 33 34 32 30 27 25 25 23 20 19ไปดีกว่าทุกคน โห โอ้ยซอมบี้มาโอ้ยติดจนได้อ๋อเพสอีใช้พลังคุณกดอี ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โอ้ติดกันเพียบเลยคราวนี้ อะไรวะเนี่ย โอ้ยซอมบี้อะไรเนี่ยติดซอมบี้เหรอเนี่ยกดอีปืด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  ทำไงดีเนี่ยโอ้ยอยู่ดีเป็นซอมบี้เฉยเลย พลังซุปเปอร์เล็กลองมาเลยครับทุกคน อะไรกันเนี่ย บ้าบอ สุดท้ายกลายเป็นซอมบี้ เราว่าเราหลบดีแล้วนะทุกคน กด F นี่คืออะไร ไม่มีอะไร ตายแล้ว มา โดนซอมบี้ ตาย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  แย่แล้วแย่แล้วโอ้โห ติดเชื้อซะงั้นนี่กลายเป็นซอมบี้เฉยเลยโอ้โหแย่แล้ว บ้าบอ ติดเชื้อร้ายกลายเป็นซอมบี้โอ้โหติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองตอนนี้ โอ้โห สีเขียวกระจุยกระจาย เพสอีคืออะไรใช้พลังของคุณเพื่อ ไม่ต้องมายุ่งฉันติดอยู่แล้ว ไปติดคนอื่นได้ไหมเนี่ยมีตัวตายตัวแทนปะ ไหนดูซิ ไหนดูซิมีใครจะติดจากฉันไหมเฮ้ บึ๋งเด้งขึ้นไปซอมบี้โดนปืนใหญ่ยิงโอเคมาอยู่ตรงนี้ซะอย่างนั้นสวัสดีครับผู้ชม โอ้มันเป็นการติดเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นการหาเพียงแค่คนเดียวหวัดดีฉันก็ติดเหมือนกันแหละ โหมีแมวด้วยแมวซอมบี้โหติดกันเยอะเลยนะครับเนี่ย กดอีก็ไม่ได้อ๋อติดเชื้อ พลังฉัน บ้าบอที่สุดเหลืออีก10วินาที ตายดีกว่า ไม่อยากเป็นซอมบี้โดดไปตายไหมไม่ตาย อีก2วิ จบด่าน ไม่รอดติดเชื้อเหมือนกัน เฮ้ยมีคนรอดด้วยไอเดนคาวิน 1,200 รอดได้ไงที่เหลือตายหมด อ่ะขออีกสักหนึ่ง map ละกัน โอเคไม่รอดทั้ง2 map เลยนะครับที่เล่นมา บาบอที่สุด map แรกนี้เรียกได้ว่าแค้นใจ แหมวินาทีสุดท้าย ครับ มาตรฐาน อันนี้คือ Hide and Seek ซ่อนหาแบบมาตรฐาน ก็คือเจอปุ๊บก็แปะก็จบประมาณนี้เลือกแผนที่กันหน่อยแล้วกัน ไหนดูซิ แผนที่เป็นห้องเรียนโอเคสนามในการที่เราจะซ่อนแอบกันคือห้องเรียน ล่ะครับปฏิบัติการต่อไปใครจะเป็นคนหามาดูกันได้เลยโอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้ ยังไงดี นี่เจ๊ตาหวาน สุดยอด อาลิฟา คิแลนด์อะไรไม่รู้อ่านยากจังเลยไปเลยเจ๊ตาหวานผมไปก่อนแล้วครับผม บึ้งไปก่อนแล้วครับตอนนี้ เจ๊ตาหวานต้องมาแถวนี้แน่นอนบึ้งก่อนฟึบแล้วครับขึ้นมาด้วยความคล่องแคล่วว่องไว นี่วิ่งไปนู่นเก็บเหรียญด้วย <laughs> เก็บเหรียญด้วยทุกคน อีก36วิ นี่คืออะไร นี่ปืนใหญ่ บาซูก้าบึ้งให้โอ้โหไปไหนเนี่ย โอ้โหลอยไปไหน บ้าบอลอยมาตรงนี้ทำไมเนี่ย ลอยมาเพื่อ บึงก็ให้เอ้ยเดี๋ยวบึงก็ให้นี่ยืนอยู่ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค วิ่งไปนู่นก่อน ระหว่างนี้ ใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการเก็บเหรียญด้วย หนีเจ๊ตาหวานก่อน โอ้ย140 150 150กว่าฟิตเลยนะฮะ โอเค แสดงว่าเราอยู่ห่างเขามากปึงเขาให้ ปึงอ้าวแอบตรงนี้เฉยเลยเดี๋ยว180กว่าฟุตนะครับตอนนี้ ห่างจากเจ๊ตาหวานเยอะมาก150กว่า149 145โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรายังรอดได้อยู่ เดี๋ยวใจเย็นจะรีบไปไหนล่ะครับ130กว่าตรงนี้ถือว่ายังรอดอยู่ ถ้าเจ๊ตาหวานมาเนี่ยเราจะดีดตัวเองด้วยบาซูก้านะครับ ตอนนี้เวลาที่เหลืออีกประมาณ260กว่าวิ โอเค ส่วนระยะทางจากเจ๊ตาหวานเนี่ย136ฟุต จากนี่นะครับจากเราโอเค ตอนนี้ข้างล่างเป็นไงบ้างไหนดูซิสาว อุ้ยข้างล่างนี่เขามีเก็บเหรียญด้วยอะ แล้วเจ๊ตาหวานหายไปไหนเนี่ยทำไมอยู่ที่เดิมอะ นิ่งที่เดิมเลยเหรอ136ฟุตดึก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 สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าว เจ๊ตาหวานได้ออกจากเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วยอมแพ้ไม่อยากหาครับ อ้าวถือว่าเรารอดนะครับรอดแบบ แหมไม่น่าภูมิใจสักเท่าไหร่ อ่ะ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับทุกคนครับก็ ถือว่าแพ้2ชนะ1นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปนี้ลากันไปก่อนใครอยากจะเล่นตามก็แปะลิ้งค์แม็ปไว้ได้เลย นะครับส่วนใครที่ชอบไลค์แชร์ Subscribe กดกระดิ่งดิ้งดองให้ด้วยวันนี้ไปดีกว่าครับสวัสดีครับ